ค่ะทุกคนค่ะ เอ่อมาดูทุเรียนนะคะที่เราปลูก นะคะ ปัญหา ติดป่ายางเด้อค่ะพี่น้องคือ อ่าเราเว้นระยะห่างจากป่ายางน้อยมากเกินไปนะคะ ดูต้นยางนะคะ ฝั่งยางเขาจะโตเร็วกว่า โตเร็วกว่าทุเรียนนะคะ แล้วเขาจะคลุมนะคะ ทุกคนค่ะถ้าทางที่ดีนะคะ ให้ห่างเว้นระยะห่างจากยางพารานี่ประมาณสักสิบเมตรเอ่ออย่างล่องนั้นไปเลยนะคะ ข้ามไปล่องนู้นเลย อย่างแถวเนี้ยติดต้นยาง แล้วเวลาช่วงผลิใบเด้อพี่น้องช่วงมันมันหนาฮ้อนเนาะใบยางช่วงนั้นเขาจะหล่น แล้วทีนี้มันจะมีโรคของของยางพารา เป็นโรคใบแห้ง มันก็จะมาติดทุเรียนเรา ปีที่แล้วปัญหาของเราเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนขาจากจากใบยางพารานะคะ ทุกคนขาแต่ปีปีนี้เราว่าเราจะตัดนะขอขอคุณพ่อตัดออกนะคะ ตัดแต่มันก็มันก็แก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะคะ ถ้าท่านใดที่ปลูกใหม่นะคะ แล้วมีพื้นที่ติดยางพารานะคะ ก็แนะนำให้ห่างจากยางพาราประมาณสิบเมตรไปเลย เด้อจ้าพี่น้องให้ห่างออกไปเลยไกลๆเลยนะคะ พี่น้องคะปัญหามันเกิดขึ้นแล้วทีนี้โรคเชื้อรามันลามเข้าเร็วมากเลยเหมือนปีที่แล้วอ่ะนะคะ ทุกคนค่ะนี่เห็นบ่นี่ต้นยางพารานี่ต้นทุเรียน มันหงำมันหงำเลยนะคะ ทุกคนค่ะเออไม่แน่ฝั่งทางนี้ถ้า ถ้าถ้าช่วงช่วงนั้นน่ะ อ่าช่วงใบใบใบช่วงเมษาเนาะเขาผลิใบอะยางพารา มันจะมีผลกระทบ ต่อไปอนาคตทุเรียนแถวนี้อาจจะต้องเอาออกนะคะ ทุกคนค่ะเพราะเพื่อเพื่อการลุกลามเด้อของเชื้อรา มันติดเร็วมากอีดีเด้อเด้อพี่น้องค่ะถ้าถ้าช่วงนั้นมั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 นมีเชื้อราจากจากใบยางที่ที่เขาเขาผลิใบไหมนะจ๊ะ เออเนาะเบาเล่าไปนำเบาไทยกับบ่ค่อยสัตว์เนาะค่ะ พี่น้องจ้าเออเนาะนี่นะคะ มันหงำด้วยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิเอากิ่งมาตัดออกนะคะ อย่าให้เขาหงำมากนะคะ ว่าจะเอาลูกปีนี้ เออได้สักห้าหกลูก ฝั่งเนี้ย ต้องทำใจอะค่ะ บางทีได้ต้องต้องโค่นทิ้งอะต้องโค่นทิ้งพี่น้องจ้าเออก็แนะนำนะคะ ถ้าท่านใดมีสวนติด กับยางพาราแนะนำให้ห่างออกจากยางพาราประมาณสิบเมตรไปเลยเด้อค่ะ เพราะว่าอีฉันมีประสบการณ์ปีที่แล้วแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ต้นก็งามงามได้ติดยางพาราเพราะว่าเขาได้ร่มเงาจากยางพาราน่ะอือสวยนะคะ ทุกคนแต่เสียดาย <laughs> อนาคตไม่แน่ได้เอาออกนะคะ เพราะว่าอาจจะเพราะว่าเราจะไม่สามารถที่จะรักษา ป้องกันโรคเชื้อราได้นะคะ ทุกคนนี่ให้ห่างแบบนี้เลยนี่ให้ห่างออกมาจากยางอย่างเช่นแถวนี้เนาะนี่นี่ให้มันอยู่ประมาณแถวนี้นะคะ เห็นบ่มันห่างจากต้นยางก็ประมาณประมาณสิบกว่าเมตรพุ่นได้พี่น้อง อืมเอาออกให้ห่างเลยค่ะ พี่น้องจ้านี่นะคะเนี่ยฝั่งนี้ก็ติดเหมือนกันค่ะนี่ฝั่งนี้เขาก็ปลูกยางพารา แล้วเราก็ปลูกทุเรียนก็ยังติดเนี่ย ถ้าเราจะเสียเสียต้นทุเรียนเนี่ยมันเป็นแถวฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทุกคนค่ะ บนแต่ว่าเฮาก็เลี้ยงไปก่อนนะคะ อนาคตค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ายางพาราของเพิ่นยังต้นเล็กอยู่นะคะ อืมนะคะต้นนี้เดี๋ยวปีหน้าเอาสักหกสิบลูกแล้วกัน ปีที่แล้วไม่ให้ลูกแถมโทรมด้วย <laughs> ก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แนะนำกันนะคะว่า มีพื้นที่ติดยางพาราควรออกจากห่างแดนกี่เมตรสิบเมตรเด้อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>